คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทางเด็ดของเซียนหนองคายเนาะครับผม
ค่ะอ่าเพิ่นกะโทรมาหาน้ำเชียทุกมื้อทุกมื้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าอ่าตัวเลขตัวนี้
ครับ
เพิ่นลองมานั่งเฮ็ดเบิ่งแหมค่ะท่านผู้ชม หลักหน่วย หลักสิบทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
เลขบ่ต้องกลับแม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นมาพิจารณาเบิ่งจั่งใดก็บ่รู้ค่ะท่านผู้ชม แนวเขาเจ้าเฮ็ดสูตรเนาะเพิ่นก็อาจสิพลิกแพลงอยากให้พี่น้องถูกแล้วก็ทั้งเจ้าของช่องทั้งเซียนนะคะเพิ่นก็อยากถูกเพิ่นก็เลยมาเบิ่งสูตรของเพิ่นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ ครับ
อ่าเลขเพิ่นเข้าโดยที่บ่ต้องกลับค่ะ แต่ว่ามันหลายค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า อันเพิ่นก็เลยปรึกษากันกับน้ำเชียว่าเฮาเอาออกให้พี่น้องเบิ่งก่อนได้บ่
ชุดเต็มเลยติ
แม่น
ครับ
มันมีสิบห้าหางเนาะเฒ่า
สิบห้าหางเหมือนเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ แต่ว่าเลขบ่ต้องกลับแม่ค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
ค่ะอ่าให้เพิ่นพิจารณาเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ไปเบิ่งหลายหม้องหลายบ่อนเทิงเพิ่นมีเลขดับพร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็อาจสิตัดออก แต่ว่าเลขพอเซียนหนองคายบ่ต้องกลับแม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับก็ลองไปเบิ่งนำกันเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพอเซียนหนองคายอ่าเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube นำ YouTube เก่ามาเชียร์ทุกๆงวดเด้อค่ะ
ครับผม
อ่าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นอยากให้เอาลงมาเบิ่งว่ามันสิเข้าอีกบ่
ครับ
เลขบ่ต้องกลับค่ะ
เอาลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะ พ่อหวัดดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
กินข้าวแลงไป
กินแล้ว
ครับ
กินกับหยังพ่อมื้อนี้
โอ้ยยายเพิ่นเฮ็ดอิหยังบ่เพิ่นต้มต้มขาหมู
โอ้
โอ้ต้มขาหมู
โอ้ย
เรียกว่าถือคือได้กินต้มขาหมูเนาะ
กิน อืมเดี๋ยวก็ถึกเดี๋ยวก็ถึกรอสักครู่
ครับ
เพราะว่าคันเด็กว่าถือสมควรกินตำบักหุ่งดิ <laughs>
<laughs> มันสิโดนแล้วตำบักหุ่ง
เพิ่นว่า เดี๋ยวก็ถือกรอสักครู่
ค่ะงวดนี้ล่ะเนาะพ่อสิได้กินหูสลาม
ครับ
ก็จังว่าก็จังว่าคันคือความคิดเนาะ
โอ้
ค่ะ
เอาพ่อเป็นจั่งใดก่อนที่ว่าเลขที่พ่อสิให้มาหลักสิบหลักหน่วยนี่ครับผม
ค่ะ
อันละไอ้มันเป็นสูตรสูตรคนคิดขึ้นมาใหม่
ครับ
ก็เลยว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็เลย มันส่งเข้าอะนะบอกง่ายๆมันส่งเข้ามันสิเป็นหลักสิบหลักหน่วย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าซื้อจักสิตั้งไว้จังไดซื้อหลักสิบหลักหน่วยนี่เนาะ
แม่นอยู่พ่อเอาหลักสิบหลักหน่วยบ่แม่นเลขตาราง
ครับเป็นเลขปักหลักที่ว่า
อืมมันบ่แม่นเลขตารางอะ
ครับผม
คิด คิดขึ้นมาเองสดๆร้อน
ค่ะ
โอ้
ๆเฮ็ดถอยหลังเบิ่งแล้วหกงวดบ่พลาดจักงวด
โอ
ห้กงวดบ่พลาดจักงวดโอ้น่าสนเด้อครับผม
อ่า แต่ว่าอยากให้ เอฟ ซี สังเกตว่าสมมุติว่าเนาะมันสิมี ตรงโตอยู่นี่ประมาณจัก สี่งวดหรือห้างวดนี่ล่ะ
ค่ะ
นอกนั้นมันสิเป็นตัวกลับ มีโอกาสคือกัน
โอ้
อ
มีโอกาสกลับได้คือกัน
ืม ค่ะ
แต่ว่าบ่พลาดบ่บนกับล่างส่วนมากส่วนมากสิเข้าล่างหลายกว่า
ค่ะ
เน้นล่าง
เออคืองวดเมื่อกี้นี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง
งวดเมื่อกี้เขาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อันเนี้ยก็ก็กลับเอองวดอ่าอิหยังนั่นห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์มันสิเป็นตัวกลับแม่น้ำเสีย
ค่ะ ค่ะ
มันสิเป็นนั่นเอ่อศูนย์ห้าของเขาศูนย์ห้าเนาะ
ค่ะศูนย์ห้า
ครับผม
บัดนี้ตัวสูตรนี่มันสิเป็นห้าศูนย์
ค่ะ
ห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์จังซี่ แต่ว่าคนเฮามันซื้อหวยมันต้องกลับอยู่แล้ว
อืม
ครับ เบิ่ง
คันมันเป็นคันมันเป็นคือจังอันเฮาเฮ็ดย้อนหลังไปเนาะน้ำเสียคันมันถูกโอ้จะแม่นสิโชคดีคัก
ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่พ่อแต่ว่ามันมันสิไป เอ่อติดขัดตรงที่ว่าผู้เพิ่นงบน้อยเนาะพ่อมันมีสิบห้าหางพู้น
แม่นก็เพิ่นก็ต้อง ถ้าบ่มักหางใดก็คือตัดอะนะเอาง่ายๆตัดออก
ค่ะ
บัดนี้สมมุติว่า เลขมันสิมีอยู่สาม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 หางเขาเอิ้นสามหางเนาะ
ค่ะ
คือคือหางตัวกลางนั้นบ่ใคร บ่ใครมีผลงานปานใด
<laughs>
มันสิมีมันมีแต่ซ้ายขวาแหม
อืม ค่ะ
สมมุติว่าให้มาเนี่ยมันเลขหลักนี่คืองวดนี้ให้สอง ให้สี่ให้หกคือสี่นี่สี่นี่บ่มีความหมาย
ค่ะ
อ๋อตรงกลางบ่ค่อยโดดเด่น
อืม
ครับผม
นั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าบ่รู้เด้อแต่ว่าเดินหน้าไปสิเป็นจั่งใด
ครับ ถอยหลังอะเข้าดี
แต่ว่าถอยถอยหลังนี่ซ้ายขวาเข้าเบิด
ครับ
ซ้ายขวาแต่ว่าตรงกลางหลุดค่ะท่านผู้ชม
นั่นล่ะหลุด
อืม
บ่บ่ใครบ่ใครมีผลงานนำเขา
ครับ
ก็นั่นล่ะก็เลย ว่าถ้ามันแม่นถ้ามัน เดินหน้าแม่น คือสิเป็น แนวที่ประหยัดจักหน่อยมันสิตรงตัวนะ
ค่ะ
บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาเนาะน้ำเสียบัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดนี้มันสิแยกบนล่างอัตโนมัติเลย
อื
อ
มื
ม
อ่า สมมติว่าเอาเอาหลักสองจังซี่มันว่าคือวันนี้มันบ่
แถว
ครับผม
ค่ะ
หลักสองนี่สิเป็นบน
ค่ะ
หลักหกสิเป็นล่างล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้
โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
มันมันมันพอเพิ่นก็แยกแล้วเดะนั่น
ครับ ถ้าเป็นคือยังงวดว่าหันก็ตรงเลยล่ะ
มันแยก
อืม
มันแยกอัตโนมัติเลย
ครับ
คือน้ำเชี่ยจับเบิ่งงวดที่แล้วเห็นบ่มันแยกบนล่าง
แม่นอยู่พ่อ
เอออันศูนย์
ก็เท่ากับว่ามันมีสิบห้าหางบัดนี้ก็เท่ากับว่าข้างบนก็ห้าหางข้างล่างห้าหาง
เออนั่นล่ะ
มันก็
เออ
ผู้เพิ่นทุนน้อย
ครับ
แฮ่งเล่นได้พ่อบัดนี้
ครับ
มันก็พอเล่นพอวัดพอเวียงน้ำเชี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเล่นไปแล้วนี่ตัวตรงนั่นก็แค่หาหางมันว่า
ค่ะ
ไปกลับก็เป็นเป็นสิบอ่าก็ใส่หัวแค่นั้นตัวกลางบ่ต้องไปสนใจมัน
ค่ะคันคันเป็นตามสถิติที่เราคุยกันเด้อพ่อนี่เด้อ
แม่น
อันนี้เราก็อันน้ำเชียก็เว้ากับพ่อเซียนหนองคายว่าเอาให้พี่น้องมาเบิ่งพิจารณามาซ่อมเบิ่งก่อนเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็อาจสิมีเลขดับไปเบิ่งหม้องอื่นนำแหน่เนาะพ่อเนาะ
แม่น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 
ค่ะ เอาพ่อบัดนี้งวดวันที่หนึ่งเมษาหกห้าน้ำเชียขอหลักสิบกับหลักหน่วยเด้อพ่อบัดนี้
เอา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 ตัว
ค่ะ
ครับผม
หลักสิบ
หลักสิบก็มีสองมีสี่มีหก
สอง
สองสี่หกค่ะหลักหน่วย
ครับ
สิบ
ค่ะ
เอ่อหลักหน่วยก็คือหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าค่ะ จับคู่ไปเลยพ่อแถวบนบัดนี้
อ่าแถวบนก็คือแถวสองเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แถวสองก็สองหนึ่ง
ค่ะ
สองสาม
ค่ะ
สองห้า
ค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองเก้า
สองเก้าแถวกลางเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
เอาแถวกลางก็เป็นหลักสี่
ค่ะ
หลักสี่กับสี่หนึ่ง
ครับผม
สี่สาม
ค่ะ
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะท่านผู้ชม
เก้าครับ
เอาหลักหกวันนี้
แถวหกเด้อค่ะหลักหกค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสาม
หกสาม
หกห้า
หกห้า
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเก้า
หกเก้าค่ะ
เก้า ครับ
ท่านมาท่านมาผู้ใดว่าหกเจ็ดออกก็ตัดออกอีกเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่ากับบ่เนี่ยแล้วมันออกบนแล้วมันออกล่างก็ได้
ค่ะ
<laughs> แม่นอยู่ครับผม
เออน่ะมันจะได้ลอยหางลอยหางลง
ถ้าถ้าตามสูตรก็คือ
ค่ะ
แถวแรกก็เป็นบนบ่ครับผม
แม่นแม่นแม่น
เน้นบน
แม่น
แถวล่างก็สิเน้นล่างครับผม
ค่ะ
คือบอกง่ายๆเพิ่นท่านผู้ชมเข้าใจว่าแถวกลางบ่บ่มีผลงาน
บ่ค่อยทำงานปานใดครับผม
อืมค่ะ
มันก็บ่แน่แต่ว่าเดือนหน้ามันสิเป็นจั่งใดจังว่า
แม่นอยู่ค่ะ
ให้พี่น้องไปเบิ่งก่อนเก็บไว้เบิ่งก่อนถ้ามันเข้าอีหลีบ่ยากเลยบาดนี้ สิพาเอาเอง
ค่ะ <laughs>
โอ้ สุดยอดสุดยอด ขอบคุณหลายๆ
เพราะว่า คิดคิดคิดเออคิดแบบนั่งคิดสองมือเลยเฮ็ดไปเฮ็ดมามันลงโตพอดี
โอ้ ค่ะ
แตกฉานเลยครับ
เฮ็ดเข้ามาเลยเอ้ามันเป็นแยกบนล่างอัตโนมัติเลยบ่แบบบ่ต้องกลับ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนกลับนี่ส่วนหน่อยน้ำเสีย
ค่ะ
หกงวดนี่ตัวตรงนี่มาอยู่สี่งวด
อืม
กลับอยู่ประมาณจังสองแต่ว่ากับบ่พลาดคือเก่า
ครับ
อันนั้นแนวแนวถอยหลังเนาะ
ค่ะ
เดินหน้าจังสิเป็นจังไดให้พี่น้องซ้อมเอาอย่าอย่าฟ้าวไปเล่นเอาปเจ็บไว้ไว้เบิ่งซะก่อน
เบิ่งก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าคันขามันเข้าก็สิงวดหน้าเพิ่นสิมานำเสนอก็สิว่าคือบ่ให้เบิ่งในงวดนี้จั่งซี้แหมค่ะ
เออมันบ่มีไผรู้หรอกว่า
ค่ะ
มันบ่ทันมีคนตรวจการบ้าน
ค่ะ
ครับ
ต้องให้หวยออกก่อนว่ามันสิเข้าอีหลีบ่
ค่ะ
บางเทื่อมันมันอาจสิย้อนหลังมันอาจสิเข้าเนาะ
แม่นอยู่พ่อแต่ว่า
อืม
งวดนี้ก็เข้าคือเก่าหั้นล่ะ
ครับแต่ตาม
ค่ะ
ก็จังว่าก็คิดว่าอยู่ที่คิดว่าสิเข้าอยู่
สูตรแล้ว
ค่ะ
คิดว่ามั่นใจอยู่คิดว่านี่เนี่ยบักหลักหกเนี่ย
ครับ
ว่ามาลางล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
<laughs> สา
มั่นใจครับ
ธุงวดนี้เป็นของเรา
แม่นอีหลีแหล้วน้ำเสียเนี่ยสิเน้นให้รวดก็ได้มีบักหกเก้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ ขีดเส้นพร้อม
โอ้
เออขีดเส้นใต้เลยหกเก้าเนี่ย
พ่อมักหกเก้าเนาะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ถ้าบนล่ะครับผม
เออ
ถ้าบนได้พ่อแถวเทิง
บนก็ให้ไปเลยสองเก้านี่
สองเก้าเพิ่นมัก
อืม
เออ
อืม เอาเอาแถวกลางลองมักตัวใดพ่อแบบว่ามันบ่มีแต่
ครับ
แถว
ว่าขอให้มัก <laughs>
โอ้แถวแถวกลางก็กันไว้เนาะ
ค่ะ
ครับ
เอากันไว้ตัวเคยออกดูๆกับสี่เก้านี่ไป
เพิ่นมักสี่เก้า
ติดมุม
เออ
อืม
นำกันหมดเลยบัด
อ้าวติดมุมริมนำกันหมดเลยพ่อบัดนี้
แม่นเพราะว่าเพราะ
ตอนเขาริมหมดเลยบัด
อืม
ว่าเคยได้เคยได้เด้สี่เก้าก็เคยออกดูอยู่เด้
ครับ
ค่ะ
น่ะ
เอาพ่อ
เป็นเงียบๆเป็นซ้อมๆเบิ่งเอา
มื้อ
หามันเข้า
ครับผม
สุดท้าย
มันแม่น
แม่นอยู่ค่ะ มื้อสุดท้ายเอ่อก็สินำก้นพ่ออีกคือเก่าเด้อพ่อหั้นค่ะ มีของดีเล็ดลอดมาเนาะ
ครับ
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวก็สิพยายามเอาโทรกิ่งกังไปหาดอก
ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ เอาพ่อน้ำเสียสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อค่ะพ่อ
ครับครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับครับ
ได้มาแล้วเด้อครับผมสำหรับสูตรที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา เป็นหลักสิบหลักหน่วยที่เป็นเลขปักหลักเลยเด้อครับผม ถ้าพี่น้องฟังในคลิปก็จะเห็นเนาะพี่น้องเนาะว่า อันเลขสามตัวเด่นของเพิ่นนี่ตรงกลางที่บ่ค่อยมาเนาะ
ค่ะ
ก็เหลืออยู่ประมาณบนหาหางล่างหาหางเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมอาจสิหลายตัวแน่แต่ว่า
ค่ะ
เพิ่นสถิติหกงวดย้อนหลังเพิ่นเข้าสู่งวดนะพี่น้องเนาะก็เลยอยากนำมาฝาก
แถวบนเนาะ
ครับผม
ฟังดีๆเด้อค่ะท่านผู้ชม แถวบนสิมีหาหาคู่
ครับผม
เพิ่นมันเข้าดูบัดนี้ แถวล่างก็หาคู่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตามที่เพิ่นเฮ็ดย้อนหลังเพิ่นบอกนำเชียเนาะ
ครับ
แถวกลางมันบ่ค่อยเข้าบ่เข้าเลยค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งค่ะ
ครับ ครับ
เอาง่ายๆค่ะท่านผู้ชม อ่าเลขอาจารย์ทางเหนือเพิ่นเข้าดีเลขเด่นเพิ่นค่ะ
แม่น
งวดว่างหันได้ตัวใดเถาะ
โอ้บ่หันเพิ่นให้หกศูนย์สาม
พู้นน่ะค่ะ เพิ่นบ่เคยหลุดจักเที่ยพี่น้องแฟนคลับก็รอเพิ่นตลอดค่ะสำหรับผู้เพิ่นรอเลขเด่นเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ เพิ่นมีหม้องใดเพิ่นก็เอาไปใส่กับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นไปเบิ่งหลายหม้องเนาะ
ใช่ๆน้ำเชียก็เลยอยากสิแนะนำ
ค่ะ อ่า แม่นค่ะ
ครับผม ผม
ค่ะ พี่น้องก็มาเบิ่งกับพ่อเซียนหนองคายเด้อค่ะท่านผู้ชม ที่ว่าสิบห้าตัวนี่ค่ะ ตัดออกเอาไหมค่ะท่านผู้ชม อันนี้น้ำเชี่ยก็เห็นว่าเพิ่นเข้าดีก็เลยแนะนำซื่อๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสิบห้าสุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ